เริ่มจากนี้ครับ
เอายัง
พอดีพี่เขามากดเลยข้ามขั้นตอนไปหน่อยไง
เออ ตอนนี้ข้ามหมดยัง
ตะกี้เขาเรียก Windows PE ใช่ไหมที่ผมมีปัญหาใช่ไหมไม่ได้
เมื่อกี้มันคิด
Windows อะไรลงที่อะไร Windows Boot หรือ Windows PE
อันแรกเราจะ
อ่ะ
ถึงไหน
จำลองสถานการณ์ PE
เขาเรียกอะไร PE ใช่ไหม
ครับ
อืม
PE
อ่ะเอาไงนี่เริ่มจากนี้เหรอ
continue นี่ไปเราอย่าเพิ่งเชื่อมอะไรทั้งนั้น
อ่า
Continue
continue with limited ก่อน
อ๋อ
เราก็ตั้งชื่อของเราไปชื่อพี่ชื่ออะไร
บู
ตั้งชื่อเล่นเราพิมพ์ในเนี้ย
อ๋อจริงเราไม่ตั้งก็ได้นี่นาใช่ไหม
ชื่อ ตั้งได้ตั้ง
นี่มันจะขึ้นภาษาอังกฤษอะไร
หรือจะตั้งแอดมินหรือตั้ง
แอดมินชื่อไง
acer อะไรก็ได้เอาพี่ตั้งชื่อพี่ชื่อเล่นชื่ออะไร
เอาง่ายๆเลย
ชื่อพี่อ่ะชื่อเล่น
เอา เอาไก่ดีกว่า
K
โอเคนะ
ภาษาอังกฤษสิ
ไก่เดี๋ยวเมียเปิดมาพอดีอะ
K
K
KAI อ่ะ
A I
A
I
I ไหน
I นี่ไง
นี่ไง
นี่ I
กดเลย
ไอตรงนอนเนนะ
เหรอ อ่ะ
ไก่ next
next เลย
เอ๊ะอ๋อ
เออ
ปึ๊บ
ต้องตั้งด้วยเหรอพี่
password ไม่ต้องตั้ง
ถ้าแบบไม่ต้องเน็กเลยนะ
next ค่อยตั้งทีหลังได้
แอดมินเราไม่ตั้งก็ได้นะเรา
เดี๋ยว
next ได้ใช่ไหม
อ่า
ตั้ง
แสดงว่าถ้าผมเปิดมาหลังผมก็ต้องไปนี่เนี่ย
no no ก่อน
no ก่อน
ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
no
active
อ่า
no ก่อน accept ไปเลยยอมรับไป
shoot เนี่ย
ยอมรับอืม
ยังงงอันนี้ของเรา MBR UEFI ยังไม่ได้
ใช่
เราค่อยไปเรียน UEFI ด้วยนะ MBR เรานี่ MBR เราคล่องแล้วต่อไปเราเรียน UEFI
อ๋อ
ของพี่ MBR พี่กำลังทำ MBR อยู่นะ
เป็น MBR
อ่า
เนี่ยเขาเมื่อกี้เขาเรียน UEFI ก็ต้องมาเรียน
อ๋อที่ผมทำไปก่อนคือทำ MBR
เนี่ย MBR
อันนี้ทำ MBR
แต่พี่จะลง UEFI มันลงไม่ได้ไหม
เมื่อเช้าที่ลง UA
มันเป็น Acer ปลอม
อ่าโอเค
<laughs> เข้าใจนะ
โอเค
อ้าวทำไมอ่ะ
มันหลอก
มันหลอก
เรา
เหรอ
Acer มันไม่จริงใจ <laughs> หรือเปล่าต้องถามจารย์ดู <laughs> ใช่ไหมเพราะเราพยายามจะลงมันมีฟังก์ชันนะ UEFI พอเรากดไป error ใช่ป่ะ
เดี๋ยวนี้ขึ้นอะไรนี่
รออย่างเดียว take several minutes หลายนาที several อาจจะกินเวลาหลายนาที
ดิอะไรดิมิกเทค
เพื่อแปล เราเจอภาษาอังกฤษในคอมเนี่ยเราพยายามเปิดแปลให้หมดนะ
อืม ใช่ไหม
ใช่
ก็นี่ไง
ใช่
คือผมพยายามไอ้เนี้ย
ค่อยๆเปิดแปล ใช่พี่ก็ต้องเหมือนกันเปิดแปล
ใช่ไหมขอบคุณครับ
เราจะดู เราดูรู้แค่ภาษาในคอมก็พอแปลทุกคำอะ read ไหมแปลว่าอะไรเราก็รวมเราก็พอจับความได้ว่า
อ่า
กินเวลา leave everything to us ปล่อยทิ้งไว้กับเราคือไว้วางใจเราได้เลยทิ้งไว้ไม่ต้องสนใจคือมันจะวิ่งพอมาขั้นนี้ปุ๊บมันจะเข้า Windows แล้วคือใกล้เสร็จแล้ว
นี่จะเสร็จแล้ว
ใช่ต่อไปเราต้องไปเซตภาษา
เมื่อกี้มีเข้าทำอะไรเมื่อกี้นี่
เซตภาษาเซตอะไรอีกเยอะเลย
เหรอ
เออขั้นตอนเนี้ยไม่เป็นไรเราก็ถ่ายวิดีโอไว้แล้วเราก็ไปดูย้อนหลังได้เพราะมันจำไม่หมดอยู่แล้ว
อืม
ใช่ต้อง set driver set ลง Word Office นี่คือเราลงแบบพื้นฐานลงแบบขั้น
อ๋อ ใช้งานอยู่แล้ว
เขาลงแบบนั้นคือเราลงแบบสด
อืม
สดเราลงเสร็จเราสามารถ backup เก็บไว้ได้นะ
ใช่ที่เขาทำเขา backup ไปเขา
ใช่
เหมือนเขาไปฝากไว้ก่อนเขาเรียกอะไรอะ
save ได้ C ไปไว้ได้ดี
เออแล้วเขาก็ backup กลับมา
backup มาก็ต้องเรียนย้อนกลับมายังไง
เออ disk copy
เออมันจะบอกว่าเป็น Windows เถื่อน
ไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจก็เถื่อนอยู่แล้วไม่มีใครแล้วกด
เออ
Escape ออกไป
โอเค อ๋อ escape ออก
เอา ต่อไปเราจะตั้งภาษาอ่ะ
อ่า
ลองเซตภาษา
อ่าเข้าไป
เข้าไปเซตภาษา
ออกโปรแกรมใหม่เนาะ
เซตภาษาตรงนี้มันยังไม่มีไทย
อ่าคลิกซ้ายไป
ขวาเลย
อ่า
คลิกขวาไป
คลิกขวา
เฟืองเฟืองนี่ก็ได้ ฟันเฟือง
รูปเฟืองตัว M นะ
Setting นะ
setting
Setting ใช่
อืม
อ๋อ
ไปภาษา
ภาษาคือtime
language
Time เนี่ยเหรอ
ใช่
time and
Time
อ่านว่าไง
ใช่ time and language
language
เวลาและภาษา
อ๋อ time เวลา
อัน
ขยายใหญ่ๆดิ
นี้ นิดนึงนะครับลืมขั้นตอนหนึ่ง
language
ขั้นตอนก็คือว่า
ขยายใหญ่
อ่า
ลง Windows เสร็จแล้วให้
ไป
ภาษา
backup เก็บไว้ก่อน
ภาษา language
กรณีที่เผื่อ run sysprep แล้วเกิดเสีย
ไป admin
เกิด Windows เสียเข้า Windows ไม่ได้
นี่แฮปนะ
admin
เดี๋ยวผมต่อ
admin ล่าง
อืม
เอาวางเอาเมาส์ออกเป็นกระดาษก็ได้
มันจะเป็นหัวข้อการ
มันไม่
backup ตัวนี้ก่อน
แอดมิน
ใช่ admin ไป format
อะไร format
Format
ไปเลือกโซนภาษาไทยกดเนี่ยไทย
ถามว่าทำตามได้ไหม สำหรับเครื่องที่ลง
กดไปเลย
ฟอนต์อ่ะ format
Windows ใหม่ก็ทำตามได้
กดไปเลย
ครับ
Thailand เลื่อนมาเถอะ
กดทีได้ไหมกดทีกดทีไปเลยอ่ะที
กดทีอ่ะกดทีกดทีให้กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดที กดแล้วอ่ะเลื่อนดู
เลื่อนเลยเลื่อนหมุน หมุนเมาส์หมุนตรงกลางเออหมุนลง หมุนลงอีกหมุนอีก ไทยแลนด์นะ
อืมคลิก
โอเค เป็นไทยแล้วอันนี้ไทยอีกรอบหนึ่งตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
ไป ตรงไหนอีก
ละเอียดอีกรอบหนึ่งตรง
แอดมินนะ
ใช่ แอดมิน มาอังกฤษเนี่ยมา change เนี่ยเป็นไทย
change
เป็นอังกฤษเดี๋ยวเราจะอ่านภาษาไทยไม่ได้
Apply
apply
ไทย
นี่ลงสดเหรอครับ
นี่ลงสดเราต้องทำให้เป็น
แล้วก็โอเค
ไม่เป็นไทยเป็นไทย
ดีดีมากเลย
ลงสดลงสดเราสามารถ
กดทีกดทีอีกได้ไหม กดที
เราพยายามลงสดให้ลูกค้ามันจะลดปัญหา
เออ เออ
เราค่อยไปทำโค้ดอะไร advance เราค่อยต่อไปยอด
อ๋อต่อยอดเอา
เบื้องต้นเราต้องลงสดให้ได้ก่อน
อืม
มันจะสมบูรณ์ไฟล์จะสมบูรณ์ที่สุด แต่ว่าเราต้องทำแผ่น Windows เราใช้ บ่อยก็ไม่ได้นะเราต้องทำใหม่เรื่อยๆนะ
เหรอ
ทุกเดือนทุกปีมัน
โอเคปะ
up ขึ้นเรื่อย
โอเคนะ
โอเคไป แล้วก็ restart เลย
Restart
ก็จะเซตเป็นไทยให้ แล้วเราก็มาตั้งเป็นรูปตัวหนอนตรงนี้ให้เปลี่ยนภาษาต้องมาตั้งด้วย เดี๋ยวจะสอนให้
ไหนอ่ะ อ๋อ
ตัวหนอนตั้งยังไงนี่เป็น Windows 10 ไงตั้งปกติถ้าไม่ตั้งมันจะต้องกดยังไงไทยอังกฤษ แต่ถ้ามาตั้งให้เป็นกดจะได้กดง่ายไง
นี่ผมต้องหาฮาร์ดดิสก์มาใส่ในคอมผมเหรอถึงจะ
แล้วมันเสียไง
อืม
ฮาร์ดดิสก์ไหน
นี่ของเพื่อนเนี่ยผมต้องผมใน PC ผมมี
ต้องบอกเพื่อน ใช่ต้องบอกเพื่อนว่า
อืม
ไม่ลืมถ่ายรูปให้เขาดูเมื่อกี้
อืม
ลืมถ่ายรูปเดี๋ยวเราค่อยถ่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองเข้าดูใหม่
เออ
ได้วิดีโอจากพี่ก็โอเคแล้ว
เออเขาแต่ต้องเราต้องมีไฟล์นั้นนะทำต้องทำให้ได้ แต่ไม่ได้เดี๋ยวให้ผมโหลดให้ก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาอีกก็ได้ถ้าพี่จะทำมาก็ทำมาพรุ่งนี้ได้ถ้าพี่
ไม่ผมอยู่นี่ผมไม่มีเน็ต
ไอตัวนี้เราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนได้ใช่ไหม
อ้าวเหรอ
ไม่ได้ครั้งเดียว
อ๋อพี่ไม่กลับใช่ไหม
เปลี่ยนได้ครั้งเดียวแล้ว
ใช่ กลับแล้ว บ้านอยู่ไกล แป๊บเดียว
ผมไม่กลับไม่ได้ลูกผมเล็กเดือนเดียวเดือนหนึ่ง10 กว่าวันเองเดือน 2 อาทิตย์
ดีแล้ว เมียเยอะอย่างนี้ทำใจ
ไอไก่นี้มัน จะอยู่ในฮาร์ดดิสก์ไหม
เอออยู่ในฮาร์ดดิสก์ผม
แต่เป็นนะ
จำลองให้เลย
โอเค
อ่ะ ต่อไปเราทำให้มี My Com ดิทำให้มี My Com
โอเคให้พี่เขาติวให้หน่อยอาจารย์ยัง
แบบไหน
ใช่อาจารย์ขออนุญาตติวให้
กดยังไง คลิกยังไง คลิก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 
ติวแบบ ตัวต่อตัวเลยแบบ
คลิกที่ไหน เราไปคลิกที่ไหนเราจะขึ้นในคอม
ครับในถือว่า
เราไปคลิกที่ไหนเราจะขึ้นในคอม
คลิกขวา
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 ล่างสุด แต่มันจะเปลี่ยนเป็น This PC นะเป็น
คลิกขวาเหมือนเดิมนะ
คลิกซ้ายซ้าย
ขึ้น
ครับ
ซ้าย แล้วมันขึ้นในเครื่องจักร
เครื่องจักรมาไปทีมครับ
ทีม
ทีมครับขยายใหญ่ๆเลย
ใหญ่
ใหญ่ๆเดี๋ยวดูไม่ชัด
อืมทีม
ไป Desktop Icon
เจ็ด อ๋อ desktop icon
เดฟกับไอคอน
ใช่บางทีเราจะได้ใช้ง่ายติ๊กหมดเลย
อ๋อติ๊กหมดเลย
เราจะได้ใช้งานง่ายๆเออ
นี่คืออะไรคอมพิวเตอร์ user อะ
คอมพิวเตอร์
เอาให้หมด เอาให้หมด
user
เอาให้หมด
network
network
เออ
control panel
อ่า ใช่โอเคไป
โอเค
เฮ้ยทำไมอันนี้มันหน้าตาแปลก
ปิดปิดปิดไป
ใช่มันคนละอย่าง
ไหน
ปิดไป
ปิดนะ
ครับ
ปิด
มาแล้วใช้งาน
มาแล้วใช่ไหมอ๋อ
นี่คือ My Com เปลี่ยนภาษาจาก My Com จาก This PC เป็น My Com
นี่นะ
อืม
โอเคครับ
คลิกซ้ายคลิกขวา
ลองเข้าดูก็ได้ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บ
นี่ก็จำลองกันนี่นะนี่นะใช่ไหม
แท้เลย
นี่เหรอแท้เลยเหรอ Windows นี้
แท้แท้ ใช่ แชร์จำลองคือช่วยเช็คฮาร์ดดิสก์เท่านั้น
ของผมมันลงได้ Windows 7
ปิดปิดปิดไป
เออปิดก่อนนะ
ไปทำตัวหนอนทำตัวหนอน
นี่
ทำตัวหนอน คลิกนี้ไปตัวอังกฤษ
คลิกเลย
อังกฤษ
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 เพื่อ
ทำต้นนอน
อังกฤษอังกฤษที่มันไม่เห็นอังกฤษถึง
ไปทำตัวหนอน ไป
อธิบายด้วยทำตัวหนอนหนอนอะไร
อ่า
หนอนชาเขียวทำหนอนชาเขียว
อนอนเขียว
นอนชาเขียวแล้วมีนอนชาเขียวอีก
ไปละ
ไป คลิก
โอ้พี่เขาไม่นอนแล้วอันนี้อะไร
นอนนอน
ไป คีย์บอร์ด
ไปคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดคลิกคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดเลื่อนมาล่างสุดหมุน หมุนเลยหมุนหมุนหมุน
ตรงกลาง
หมุนเนี่ยหมุนตรงกลางเออ หมุนมา Advanced
อาจารย์
อ๋อ advanced นะทำ
Language Bar
นี่นะ
Language Bar
language ว่า
ทำให้เป็นตัวหนอนไปขวามือสุดถ้า dock ก็คือมันจะมาอยู่ตรงนี้ dock บางทีถ้า
ไหน
dock ไป
เปลี่ยนที่อะไร
dock หายปุ๊บตัวนี้มันจะหายไงไอคอนนี้หายเราต้องมาติ๊ก dock นี่ไงแต่นี้
อ๋ อนี่ต้องมีแล้ว
มันติ๊กให้แล้ว
ติ๊กให้แล้ว
มันจะขึ้นเนี่ยท่านลูก
เวลาหรืออะไร
ค้าบอกที่ dock หายไปไหนอังกฤษมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
เราก็มา advanced อ่ะทำตัวหนอนต่อ
อ่า advanced
ทำตัวหนอน
ไปเลือกอะไรพี่ทีนี้
ไป ตัวนี้ดูดิ คืออะไร เนี่ยทำตัวหนอนนี่เห็นไหมลูกตัวหนอนเล็กๆเห็นปะ
ไหนอะพี่ซ้าย
เนี่ย
ไหนเนี่ย
มือ
เห็นปะสัญลักษณ์ในวงเล็บเห็นปะ
ตัวนี้อ่ะ
วงเล็บนี่
อ่า
นี่
ได้เหรอ
ตัวนี้เห็นปะ
ต้องไปเลือกกันใช่ไหม
ตัวนี้เห็นปะ
เออ
กดเลย
กดเข้าไป
นี่นะ
กดเลยใช่
เลือก เขาเรียกอะไร
อันนี้กด no ไป
no
กดนี้
แล้วก็โอเค
ถ้าไม่เลือกนี้ก็กดใต้หาไม่รู้กี่ปุ่มโอเคไป
เหรอ
ใช่อันนี้มันเรากดตัวหนอนได้เลยเห็นปะ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้ต้องกดกี่ปุ่มล่ะสองปุ่ม
อืม
สามปุ่ม
ตรงไหนปุ่มตัวหนอนตรงนู้นตัวหนอน
ตัวนี้
เราตั้งแล้วมันก็มานี่เห็นปะ
ไอเช็คแซกอะ
เห็นไหมเปลี่ยนปะข้างล่างเปลี่ยนปะ
อ่า
IAC
อ๋อเปลี่ยนภาษาใช่ไหม
ข้างล่างเปลี่ยนปะเห็นดูดิเปลี่ยนปะ
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่ต้องเขียนที่นี่
ถ้าไม่เปลี่ยนกดตัวนี้เราก็เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยน อ๋อเปลี่ยนภาษาไม่ได้
เพราะ Windows มันตั้งมาตัวนี้
อ่า
อ๋อมันเป็นภาษานี่เลย
เดี๋ยวกลัวจะมีปัญหาตรงนี้มันจับไม่ทั่ว เออนั่นแหละ
จะลองเปลี่ยนอีกรอบอ่ะ
ต้องลองไปอีกรอบ
ปิดไปเลย
ปิดก่อนนะ
เปลี่ยนอีกรอบ
ปิดก่อนนะ
ปิด
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
เปลี่ยนตัวหนอนใช่ไหม
เปลี่ยนตัวหนอน
เปลี่ยนตัวหนอนเอาเข้าไมค์คอมป่ะเลือกอะไรกี้
ฝึก เปลี่ยนตัวหนอน
เข้า
เข้าที่อะไร
ตัวนี้ก็ได้ control ข้าง ใน
Control Panel นะ
control นะอ้าวนี่จะเปลี่ยนตัวหนอนนะ
เข้าไป อ่า
ปุ๊บ
เปลี่ยนตัวหนอนเป็นตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวหนอนเป็นตัวนี้ใช่ไหม โอเคเข้าไป
กี้เป็นตัวหนอนเนาะ
อืม
อ๋อเข้าไป on ก่อน
อ้าวขึ้นเนี่ย
ไปภาษา
ภาษา
Clock and Region
clock อ๋อ clock โอเวลาเหมือนกันเนาะ
มันเปลี่ยนภาษาไปเรื่อย
clock
สองทีใช่ไหม
เฮ้ยมันไม่ต่างกันอ่ะถอยออกมาทำไมไม่เหมือนกันเนาะ
เออ
อืม
ใช่ป่ะอ่ะถอยไป
เมื่อกี้ไม่เหมือนกันขึ้นเป็น time
ปิด ปิดไปลองคลิกขวานี่ดิ
อ๋อมันนี่เหมือนกันต้องเราไปเข้า My Com มาตะกี้เข้าอะไรกี้
ลองคลิกขวานี่ดูดิ คลิกขวา
คลิกขวานั่นออกโปรแกรมมา
เออซ้ายก็ได้อ่ะ setting ดูดิเหมือนกันไหม
setting นะ
เออ
ทำไมไม่เหมือนกันวะ เราสังเกตก็ไม่เหมือนกันเนาะ ไป language ดิอันนี้มี
เออ
time language
เออนี่มีนี่อ่ะเข้าไปเออนั่น clock ก็เวลาเหมือนกัน
อันนั้น clock อันนั้น clock เอออันนี้มันต่างกัน
เออ
เออแล้วก็
time แล้วก็ไปนู่นอะไรนะ
ไป language
language language เสร็จ
ไป spelling เนี่ย
spelling
เออ
type อะไร
spelling typing
typing
spelling การสะกดและการพิมพ์เลื่อนมาล่างสุดเลย
P เลื่อนล่างสุดเลย
นะ
ไปเลือกที่อะไร advanced
advanced advanced แปลว่าล่าสุดเออก้าวหรือล้ำหน้า
อ๋อ
เมนูแบบพิเศษ language bar
เออ
ไป language bar เห็นปะ
Language bar
ไป
แล้วก็ไปมันเลือกอยู่แล้วนี่เนาะ
ใช่ป่ะ
นี่
ไปเข้าไป
ตรงนี้อ่ะ
เข้าไปเสร็จ
advance ลองเปลี่ยนจะนั้นเป็นหนอนอยู่แล้วแต่เราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
อ่า ช้าง เปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนกลับไปอื่น
เปลี่ยนกับอื่นเดี๋ยวจะให้เปลี่ยนเองเป็นหนอนกลับขึ้นมาอ่ะ
นี่ เออ
เปลี่ยนไป อ่ะให้เป็น
ติ๊กออก
ติ๊กให้เป็นตัวนี้สิอ่ะ
ตัวนี้นะ
อันนี้เอา
อ๋อ control
ติ๊กตัวนี้สิ
นี่นะ
ปึ๊บ
left
ใช่นะ
ใช่อ่ะติ๊กไป
อ่า
ก็อันนี้ไม่เป็นไรแล้วโอเคไปอ่ะ
โอเคเลยทีนี้
โอเคไป อันนี้เป็น left out คือซ้ายมือใช่ไหม
อ่า
อ่ะปิดไปปิดให้หมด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 เลยทุกอย่างปิดทุกอย่างปิดข้างบนให้หมด จะได้
มันใช้ตัวหนอนไม่ได้ใช่ไหมทีนี้
เห็นไหม
เปลี่ยนภาษาจะให้ตัวหนอนเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ชิปป่ะวะ
ป่าพี่ตะกี้
เนี่ยก็เปลี่ยนไม่ได้เลย เปลี่ยนไม่ได้เลย
มันเปลี่ยนใหม่มันไม่ shift ไงตะกี้มันเปลี่ยน control
เฮ้ยทำไมยังเปลี่ยนได้
ฮะ
แสดงว่าข้างบนยังไม่ได้เอาออกข้างขวามือไง
อ่า
อ๋ออ๋อ
อ่า
มันยังเหลือ
ใช่ใช่ขวามือเลยจุดหนึ่ง
ยกจุดหนึ่งมันต้องทำด้วย
ไม่เป็นไรเข้า
อ่ะงั้น
เพราะมันคลิกทั้งสองที
เราก็ทำให้ทั้งสองเป็นหนอนหมดก็ได้อ่ะลองกลับไปใหม่ ย้อนกลับใหม่เพื่อความชัวร์
พี่ของผมเปลี่ยนมาหน้านี้แล้วทำไง
ปึ๊บ
ถามจารย์ต่อ จารย์
เนี่ยมานี่แล้ว มาคล็อกนะ มาคล็อกป่ะ
ถ่ายเป็น เอารอ
ก่อนเขียวเต็มเลยครับอาจารย์
มาขึ้นด้านนี้เหมือนเดิมนะ
คลิกขวาได้ไง คลิกขวา คลิกซ้ายฟันเฟืองเอาทำ
ใช่ฮะ
เหมือนเดิมและไปเปลี่ยนตัวหนอน
M ใช่ไหม
ไปเปลี่ยนตัวหนอนกลับเหมือนเดิม
Setting
โอ้ลืมปิด
Setting มานี่
ลืมปิดเดี๋ยวอาจารย์ ทำบัญชี
เอาเหรอ
มานี่เสร็จมาดีเคส
ถูกต้อง
มาเคส
spelling
Setting
ล่างสุด advanced
Advanced
language bar
Bar โอเค
advanced เนี่ย
Advanced ก่อนนะ
ที่มันได้เพราะ change เปลี่ยน
เพลง เปลี่ยน
เพราะที่มันได้เพราะอาจจะเป็น
ต้อง เปลี่ยนตัวนี้ด้วย
เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
แสดงว่ามันได้แสดงว่าเรากดลืมโอเคหรือลืมโอเค ไม่เป็นไรเราก็โอเคไปเราตั้งเป็นแล้วใช่ไหม
โอเคก่อนนะเอาตัวนี้ตั้ง
โอเค
ถือว่าเป็นตั้งไปเลย
ใช่ตั้งไปถือเรื่องไม่ทันเราดูวิดีโอย้อนหลังได้
แล้วก็เช็คตัวนี้นะ
โอเคไปโอเคไม่ต้องแล้วโอเคไป ปิดไปมันได้แล้ว
Get Help ปิดเครื่อง
ครับ
ปิดเลยนะ
ครับปิดไปเลย
นี่ปิด
ครับได้มาแล้วเราคลิกขวานี่ดูดิ คลิกขวามือ คลิกขวาคลิกซ้ายอ่ะซ้ายก็ได้ซ้ายเพื่อเช็คดู
คลิกซ้าย
driver ครบไหม เราก็ไปโหลด driver ตามรุ่นมันในเน็ตก็ได้ดูตามรุ่นเนี้ย Windows 10
อันนี้ขวา
เนี่ยรุ่นมันใช่ไหม
อันนี้ขวา
ขวาดู device มัน
ขวาดีดูดีไว้
ใช่
โอ้โหเยอะแยะหมดเลยพี่ใครจำไว้
เยอะใครจะจำหมดไม่ได้ต้องถ่ายไปด้วยไว้ ว่าแต่ละตัวคืออะไร
ไว้ด้วยอันนี้เมื่อกี้คลิกขวานะ
สะพายพี่
อะไร
เมื่อกี้คลิกขวา
เตรียมมาเองเหรอพี่
คลิกขวาขึ้นเลย
เห็นไหม
ของจาน
เหรอ
ดู
จานจะเทส
อ๋อ
display
Display
ครับ
display คืออะไรพี่
ไอ
คือ display การ์ดจอ on board เข้าไป double click ไป
ต้อง double click มัน
ก็มันไปเข้าไปอีก
อีกคลิกคลิกไม่ผ่าน
ตอนนี้มันเป็น Microsoft Basic แต่ถ้าเป็นการ์ดจอมันเป็นชื่อ Intel ของมัน Intel HD แสดงว่าตัวนี้มันยังไม่ได้ลง driver การ์ดจอ คือมันขาดอยู่ใช่ไหม ขาดอยู่นี่ไม่ใช่นะ คือจะดู
ตัวนี้ Display Adapter
คือจะดู YouTube อะไรไม่ได้เลย
นะ
เราต้องลง driver แล้วก็พวกเหลืองๆนี่หมดเลย
เหรอ อ๋อ
มันเป็นยังไง
แต่ถ้าเรามีเน็ตแล้วคลิกขวา Windows 10 คลิกขวาอัปเดตได้เลยนะลองคลิกขวาดู
เนี่ย
คลิกขวาตรงข้างล่างสิครับ
เราแชร์จากโทรศัพท์ไม่ได้เหรอะ
มันช้าตรงเน็ตบ้านแล้ว
อ่ะ
อ๋อ
คลิกขวา
นี่นะ
ข้างล่างครับล่าง
ตัวล่างนี้นะ
ตรง ตรงนั้นเลย คลิกขวา ถ้ามีเน็ตปุ๊บ คลิกขวาแล้วกดอัปเดตได้เลยนะ
แล้วก็อัปเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่ แล้วกดตัวแรกปุ๊บ กดเลย กดเลยกดนี่ครับ
นี่อ่ะ
จะ search นี่ครับ
ตัวนี้อ่ะ
มันก็จะค้นให้เราอัตโนมัติเลย ถ้าต่อเน็ตนะตอนนี้มันไม่ได้ต่อไง มันก็จะกดไป ปิดไปครับ แล้วตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ ชื่ออื่นที่เป็นชื่อของการ์ดจอนะ เข้าใจไหม
ต้องเปลี่ยนเป็นชื่อของการ์ดจอ
ไม่ใช่ basic เนี้ย คือไม่ลงไม่ได้ไม่ใช่นะ แล้วพวกนี้ต้องคลิกขวาหมดเลย มันก็จะลงให้หมดเลย
ต้องคลิกขวา
ใช่ คลิกขวาอัปเดตเหมือนกันเงี้ย ตัวนี้ก็จะหายเหลือง เหลืองคือตกใจคือไม่ดีนะ เข้าใจว่า คือมันมีปัญหา ตกใจเนี่ยต้องมีปัญหาแน่นอน โอเค แล้วก็
มัน question mark
เดี๋ยวจะสอนลง driver ลัดให้นะ
อ่ะ
เสียบ
ทีนี้
ครับ
คราวนี้
กลับข้าง กลับไปข้าง โอเค ใช่ เสียบมาทางนี้ก็ได้ มันเป็นสีเขียว บางทีมันเสียบไม่ค่อยขึ้น มันเป็นความเร็วสูง ทางนี้เป็นสีเขียวนะ ทางโน้นจับไว้ จับไว้ โอเค เสียบไปแล้วใช่ไหม โอเค เสียบไปแล้ว
อันนี้มันขึ้นเนี่ย
เข้าไป my com
อันนี้รุ่นใหม่
my com
อันนี้น่าจะเป็น
เข้าไป double click เข้าไปนี้ ขยายใหญ่ๆดูดิ
กระแสอยู่ที่ 0.2 ครับ ติดตรง soft bridge อยู่ครับ ตอนนี้ยังไม่ไปไม่มา
แล้วเราเอาอะไรเป็นเกณฑ์ว่าค่าไหนติดตรงไหน
ครับชิปแต่ละตัวจะกินกระแสไม่เท่ากัน
เราดูจาก
เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ก็คือ เรื่องพวกนี้จะสอนอยู่ครับ สอนอยู่ว่าติดอยู่ในช่วงไหนกินกระแสเท่าไหร่อะไรเสีย เพียงแต่ว่า
ปึ๊บ เอาไปลง WinRAR ก่อนรู้จัก
2 วัน
WinRAR ปะ
พยายามให้ได้เรื่องของซอฟต์แวร์ก่อน
เลื่อนลงล่าง โปรแกรม WinRAR เนี่ย
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ถ้าอยากได้โปรแกรมนี้ก็ก๊อปไปได้
ครับแล้วก็พรุ่งนี้ไปก็จะลงพวกฮาร์ดแวร์ลงการ
WinRAR เนี่ย
WinRAR ไปลง
เช็คกระแส
WinRAR
มี WinRAR
การถอดอุปกรณ์
ตัวล่างล่าง
5.50 กับ
การวัดอุปกรณ์
ตัวล่าง
5.50
การตรวจเช็ค
Final นี่นะ
ต้นการ flash BIOS
Final ก็ได้
การยกชิปออกมาการวางชิปลงไปการทำขาให้กับชิปนะครับ
สองครั้ง สองครั้ง สองครั้ง
มีรายละเอียดปลีกย่อย
กดใหม่สองครั้ง
ครับก็ลองดูเบื้องต้นลองรื้อลองถอดดูได้ครับ
กดที่อื่นก่อนก็ได้ เริ่มใหม่
ลองดูว่าชิป soft bridge มันร้อนไหมจับตรงชิปลองดู
โอเค กดตัวนี้
ถ้า soft bridge ร้อนก็คือ
64
soft bridge ช็อต
อันนี้เป็น32 32 บิตอันนี้64โปรแกรม64ก็ลง 3 64โปรแกรมมันก็แยกกันนะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ลงให้ตรง
อย่างตัวนี้มันโปรแกรมอะไร
64มันก็รองรับหมดทั้ง32ทั้ง
64
ครับครับการ์ดจอต้อง 0.8 ลงไป
64 แต่ถ้าลง 32มัน 64มันจะไม่ได้ไง
ตัวนี้ก็ 32
อันนี้มันแค่ประมาณ 0.2
32 อันนี้แต่
ตัวนี้ก็เรียก64
64 มันเขียนบอกอยู่ 64 x
สะดุดอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลย ไม่ไปต่อ
อ่า
64 ทีนี้มันไม่บอกหรอก
อ่า
มันไม่สั่ง reset
แต่คือ
อ่า
ชิปไง BIOS
32นั่นแหละ
โอเค
สั่ง ให้ I/O ไปเช็คอุปกรณ์พอเช็คอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ย
เข้า run
มันมาติดอยู่ตรง soft bridge แต่ soft bridge ไม่โอเคกลับมา พอไม่โอเคกลับมามันเลยไม่ไปต่อไง
ถ้ามันกวนอย่างนี้ไม่เป็นไรกดโชว์ก่อนไม่ให้มันขึ้นโชว์เนี่ยเรารำคาญมัน
สมมติ ผมวิ่งมาหาคุณ
กดโชว์
กดโชว์นี้
คุณบอกเอา ผมถามอยู่ไหม
มันจะได้ไม่รำคาญเรากดล่างสุด
อยู่ครับ อยู่ตอบกลับมาอยู่ครับผมไปหาอีก
นี่นะ
ใช่
คนนึง คนนึงบอกว่าอยู่ไหม
ติ๊กไม่ให้มันเตือนเลย
คุยกัน คนนึงไม่ตอบสนองผมเลยผมไม่รู้ว่าอยู่หรือไม่อยู่มันก็ติดค้างอยู่แค่นั้น
ไม่เอาไม่อยากเตือนล่างสุด ดึงมาล่างสุดดึงมากดมาโอเค
ประมาณนี้ครับ มันต้องคุยกันระหว่างชิปกับตัวของ I/O เนี่ยคุยกันอยู่ตลอด
โอเค โอเคครับ ใช่
ก็แสดงว่าตอนนี้มันแค่ไปที่
yes ไป
soft bridge
ใช่ใช่
มันก็ยังไม่
แล้วกดอีกรอบมันจะไม่ถามแล้ว
ครับครับใช่ครับมันติดอยู่ในระหว่างขั้นตอนตรงนี้เราก็จะต้องเช็คจากเนี้ยลงมาอีกทีว่า
กดไปกด สองครั้งเร็วๆเร็วๆ
ชิปร้อนไหมมีปัญหาอุปกรณ์รอบข้าง
โอเครันเลย
ไม่สามารถการจ่ายไฟออกไปหาตัวของ
โอเค
I/O ของ
กด
soft bridge ครบไหม
ต่อไป
Install
การทำงานต่างๆมีอะไรแตกมีอะไรไหม้ไหม
ครับ แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวกดไปครั้งเดียว
มันติด protect อะไรไหมในระหว่างตรงนี้
พอ
มาเช็คตรงนี้กันต่อ
โอเค ดันไป
เอาแผ่นสีฟ้าๆ
เสร็จสิ้นดัน
ผมเอาให้ไว้ลองถ้าซอฟต์แวร์ได้แล้วก็ลองรื้อลองแกะได้ครับ
เอาไป crack มันเอาไป crack ย่อลงก่อน
ตัวนี้นะ
แต่ใครที่ยังไม่ได้ซอฟต์แวร์ก็
มันเป็น WinRAR ก็เป็นโปรแกรมลิขสิทธิ์นะเข้าไป crack อ่ะ
อาจารย์เขาสอนก่อนถ้าคนใหม่จริงๆก็ดูโต๊ะนี้พยายามแบ่งกลุ่มให้เพื่อพวกเราจะได้ไม่เบื่อ
ไปให้มันหมดอายุ ไปบนครับบน
บางทีซอฟต์แวร์ได้แล้วต้องรอคนอื่นมันจะเบื่อ
เข้าไป เข้าไป เข้าไปก๊อปตรงนี้ให้หมดลากยาวไปเลยลากตรงนี้
ไม่ต้องพรุ่งนี้
กดเนี้ย
ยังมีเวลาเยอะรื้อเลย
กดตรงนี้ค้าง กดตรงนี้ค้าง
เลย
กดตรงนี้ค้าง กดค้างค้างลากขึ้นไป
เอาแผ่นรองมาลองครับ
ปึ๊บคลิกขวาคลิกขวาดำๆเนี้ย ไม่ได้อีกรอบหนึ่ง กดซ้ายลากขึ้นไป
ถอดแบตเตอรี่
ซ้ายลากขึ้นไป
โหแน่แน่
ปึ๊บ คลิกขวาเลย
เอาตัวรองมาลองก่อนครับเอาตัวรอง
Copy
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
โอเค copy ไป C เพื่อไป crack ไป C ไปตรงนี้เพื่อไป crack WinRAR ให้มันใช้ได้โอเค เข้าไป
acer นี่รื้อง่าย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปเลย
ง่าย
ไปที่อันนี้คือ32บิตแล้วก็ไป64มันไม่เขียนบอกนะ
โปรแกรมไฟล์เนี่ย
ใช่64ใช่ เข้าไป
ดูสิเราถอดแบตก็ง่าย
ไป WinRAR คลิกขวาคลิกขวา WinRAR เลยวางลงเลยวางปึ๊บ
ไม่เหมือนตัวเมื่อวานนะตัวเมื่อวานนี้จะถอดแบตเลื่อนขึ้น
paste ปึ๊บ กดติ๊กนี้ continue
โอ้โหเมื่อวานนี้ต้อง
เราก็ crack WinRAR ได้แล้วแค่นี้ WinRAR ก็ใช้งานได้แล้ว
เราถอด
จบข่าวอ่ะต่อไปลง driver เลยอ่ะ
เก็บหัวอยู่ที่เดียว
หมุนตืบหมุนตืบ
เก็บหัว
อ่ะต่อไป
จำไม่ได้แต่ต้องกลับไปดูนี่
โอเคไม่ต้องห่วง
แล้วก็จะ ผมก็จะเอาเนี่ยออกมาเป็นเล่ม
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหอ่ะ
ออกมาเป็นเล่มเพื่อท่อง
ต้องอีก
ท่องให้มันขึ้นใจก่อนแล้วก็จะเอามาเปิดนี้แล้วก็จะไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นคือ step ของผม
โอ้นั่นแหละ ไปลง driver ต่อ
ไม่งั้นจะจำไม่ได้
เออ
ทีนี้ปิดเลยใช่ไหม
ปิดเลยปิดเลย ไปลง driver
ปึ๊บ
เพื่อทำให้พวกนี้ให้มันหายเหลืองให้หมดแล้วตัวนี้ driver จะได้การ์ดจอมาเข้าไป
เดี๋ยวไม่มันไม่เห็นเดี๋ยวพอไปดูวิดีโอไอ้ที่หายเหลืองมันไม่เห็นไง อธิบายใหม่เมื่อกี้เนี่ย
ก็คือเหลืองอยู่นี้คือ
อ่า
driver ยังไม่ครบ
อ่า
driver คือโปรแกรมพวก เสียงพวกแลนพวก Wi-Fi อะไรก็ยังไม่มาเลยป่ะพวกโปรแกรมพวกอุปกรณ์พวกนี้ต้องมีโปรแกรมควบคุมหมดเลย
ครับ ครับผม ครับผม
พูดง่ายๆคือ BIOS ควบคุมนั่นแหละคือโปรแกรมเราต้องลงให้มันไม่งั้นก็เล่นเน็ตไม่ได้ลงไปเล่นเน็ตไม่ได้เลยนะเนี่ย
อ่า ครับผม
พอ Wi-Fi ไม่มาก็ดู YouTube ยังไม่ได้เลย
อ่า
เราต้องลงโปรแกรมให้มัน driver
โอเค อ่า
ใช่ป่ะ
จะลงโปรแกรมแล้วนะ
ถ้าเราอยากหาตรงๆก็หาใน Google Acer Windows 10 XG
ครับผม